สวัสดีครับน้องแพรว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะฮะมีคนชมว่าสวยไหม
ไม่ค่ะ
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละครับนะฮะ มาเจาะสะดือร้าน Jack Dorson ใช่ไหมฮะ
ใช่
รู้จักพี่แจ็คไหมเคยเห็นคลิปเคยเห็นอะไรไหม
เคยเห็นใน YouTube
ใน YouTube นะฮะตัวจริงหล่อไหม หล่อหล่อถ้าไม่หล่อเจ็บ
รอค่ะรอ
โอเคนะฮะวันนี้มาเจาะสะดือนะ
ค่ะ
ฮะโอเคนะตรงนี้นะฮะสะดือขาวโบ๊ะอะไรบางๆทำไมเรานะสะดือขาวโบ๊ะเลยครับหนุ่มๆหนุ่มๆเอ้ยหนุ่มๆอย่าน้ำลายไหลนะครับอ้าวตามเธอมาครับสาวดอนเมืองใช่ไหม
โอ้พี่มาชนหนูใช่ไหม ค่ะ
โอเคครับนะฮะ จะแทงแล้วครับนะ
ใจเต้นตุบตุบตุบ
มันธรรมดาฮะทุกคนแหละใจเต้นหมดแหละเวลาจะโดนแทงครับนะฮะพอแทงไปแล้วก็โล่ง แต่อาจจะไวนิดหนึ่งนะฮะเพราะแจ็คเสร็จไวนะฮะแพ้ว
ดีค่ะ
ดีนะนะครับ ผ่อนคลายครับอย่าเกร็งนะครับนะฮะเอาที่ผายเลย
หาเรื่องเจ็บตัว
ไม่เจ็บครับนะฮะเราจะสวยได้ไงนะฮะความเจ็บมันมากับความสวยครับนะฮะผ่อนคลายครับนะอย่าเกร็งครับนะครับกล้องมาพร้อมครับนะฮะคนพร้อมนะครับนะฮะครับ แค่นี้เองครับน้องแพรวนะฮะสาวดอนเมืองนะครับนะฮะคนนี้นะครับนะ แค่นี้เองนะครับคราวนี้พี่แจ็คเจาะสวยเจาะดีนะฮะงามมากงามเงือบเลยฮะ ของเราต้องดูแลรักษาให้ได้นะครับแพรวนะ
ค่ะ
ครับนะฮะ ข้อห้ามในการเจาะก็คืออย่าชนอย่ากระแทกเท่านั้นเองนะฮะ ข้างล่าง
นานไหมคะนาน
ตลอดชีวิตครับตรงนี้นะฮะเพราะว่ากระแทกเมื่อไหร่มันก็อักเสบเมื่อนั้นเข้าใจป่ะ นะฮะไม่ใช่ว่าหายแล้วจะกระแทกตามเพอใจไม่ได้ครับถ้าไปเกี่ยวแรงๆมันก็อักเสบได้นะฮะนะ ส่วนข้างล่างเกี่ยวได้ตลอด ไม่ห้ามนะฮะ
ค่ะ
นะครับนะฮะสวยงามตรงกลางเลยนะฮะครับนะฮะ สรุปแล้วเจ็บไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
เห็นไหมล่ะเอาบ๊ายบายยิ้มให้หน่อยโอเคฮะบ๊ายบายโชคดี
บ๊ายบายค่ะ